เตือนเพื่อนๆที่ชอบสั่งของในแอปดำนะฮะบอกเลยว่าใครๆก็อยากได้ของที่ถูกนะครับ สวยงามดีในรูปหรือว่าในการโปรโมทนะฮะอันนี้ผมก็เป็นอีกหนึ่งผู้ประสบภัยนะครับผม <laughs> ที่เห็นของถูกปุ๊บกระโจนเลยนะครับ สั่งเลยครับต้องดูดีๆนะฮะอันนี้ผมบอกเลยผมว่าผมก็ดูดีแล้วนะมันก็เหมือนจะได้ของดีนะแต่พอได้มาถามว่ารูปร่างหน้าตาดีแต่ ใช้จริงไม่ได้ผลเลยนะครับผม น้ำหอมติดรถนะครับผมนี่1แถม2ใครเห็นใครก็เอา49 บาทเท่านั้น3ชิ้นนะฮะ สั่งมาทั้งหมด3ชิ้นคือ1แถม2 49 บาท พร้อมส่งด้วยนะ คิดดูใครไม่เอาอ่ะตกอันละ10 กว่าบาทเองนะฮะแล้วสวยงามด้วยนะครับแพ็กเกจสวยสวยไหมก็พอได้อยู่แต่ของอ่ะสวยพอได้มาปุ๊บผมเห็นเป็นภาษาจีนก่อนเลยนี่ผมไม่ได้นั่นนะผมก็ดูมาตั้งหลายเพจหลายอันเนอะ แต่มาเจออันนี้เห็นราคามันถูกไง แล้วก็แพ็กเกจมันสวยนะเห็นป่ะ นี่เป็นไม้อย่างสวยเลยมีเชือกให้ด้วยมีตุ้มห้อยอย่างสวยเลยที่เขาห้อยกันเห็นไหมนี่อย่างนี้เลยนะฮะ ปิดไปปุ๊บ สีสวยเลยสีฟ้านะครับผมเป็นน้ำหอมที่แบบติดรถน่าจะแบบว่าน่าจะหอมน่าดูบอกว่าหอมมากติดทนนานเป็นเดือนนี่ห้อยอย่างนี้สวยงามไหม สวยแต่ บอกเลยว่า น้ำหอมกลิ่นแทบไม่มีเลยนะฮะ ไม่ตรงปกอย่างยิ่งนะครับผมใครที่จะซื้อก็ระมัดระวังกันหน่อยนะดูที่มันเป็นของแท้ๆหน่อยละกันนะน่าจะมีของแท้แหละแต่อันเนี้ยน่าจะแบบว่า คือใส่รถไว้อะไม่มีกลิ่นน้ำหอมสักนิดเลยนะขนาดเอาน้ำหอมมันเอามาหยดใส่มือเอามาดมใกล้ๆตรงเนี้ย มันเป็นกลิ่นมีกลิ่นนะแต่มันจางมากครับแป๊บเดียวก็หายแบบไม่ได้กลิ่นเลยอ่ะคือเท่ากับว่า ใช้ไม่ได้ผลกับในรถนะครับอันนี้นะฮะต้องดูดีๆนะ1แถม2 <laughs>